สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่ง วันแรกที่เราจะได้ แนะนำถวายความรู้ในเรื่องของ พระวินัยในนวโกวาท ซึ่งเป็นเรื่อง ของการศึกษา พระ นวกะภูมิ พระนวกะภูมิก็คือพระตั้งแต่ หนึ่ง ถึงห้า คือยังไม่พ้นห้า อันนี้เรียกว่าพระนวกะภูมิ แต่ถ้าห้าพรรษาขึ้นไป เรียกว่ามัชฌิมภูมิ นะครับ ดังนั้นนวกะภูมิเนี่ย เป็นพระ ยังต้องพึง ศึกษาอยู่ อันนี้ในเรื่องของ อ่า ต้องถือวินัย หรือถืออาจารย์อยู่ ใน ในพระวินัยนะครับ ในพระวินัย จะต้องถืออาจารย์ คือเวลาพระเราบวชมาเนี่ย จะถือ หลักของ ในพระอุปัชฌาย์แล้วก็พระอาจารย์ ซึ่งเป็นสัทธิวิหาริกในพระอุปัชฌาย์ และเป็นอันเตวาสิกในครูบาอาจารย์ ในพระวินัยบอกว่า ถ้า ยังไม่เกิน ห้าพรรษา ยังเป็นพระนวกะภูมิอยู่ ยังต้องถือนิสัยอยู่ ถ้าพ้นห้าไปแล้วเนี่ย สามารถที่จะประคองตนเองได้ หมายความว่าเข้าใจวินัย แล้วก็เที่ยวไป ในการปฏิบัติ อันนี้ก็ พ้น นิสัยนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรายังไม่พ้นเลย หรือเราเรา ยังไม่มีความเข้าใจวินัย แม้แต่เกินห้าก็ยังต้องถือนิสัยอยู่ นะครับ นิสัย เพราะนั้นเมื่อเราบวชกับพระอุปัชฌาย์เราเป็นสัทธิวิหาริก ของอุปัชฌาย์นั้นๆ แต่ว่าเราไม่ได้อยู่สำนักของพระอุปัชฌาย์ ไปอยู่ในวัดของที่มี อาจารย์อยู่เป็น หัวหน้าสงฆ์ เป็นหัวหน้า สงฆ์หรือว่าเป็นเจ้าวาดอย่างนี้เป็นต้น เพื่อความเข้าใจง่าย ก็ถืออันเตวาสิกในนั้นๆ ในเรื่องของอนุศาสตร์แปดนะครับ อนุศาสตร์แปดที่เราบวชมาใหม่ เราต้องได้รับ นิสัย สี่ กรณียกิจสี่ เรียกว่าอนุศาสตร์แปด แม้ว่าเราบวชมาใหม่ๆบ้าง ซึ่งจะเป็นหน้าที่ของพระอุปัชฌาย์ ที่จะต้องบอกนิสัย ในครั้งแรกที่เราบวชในอุโบสถ แต่การบวชของเราโดยทั่วไปบางทีบวชใหม่ๆ คือยังไม่ได้มาอยู่วัดนานๆ ยังไม่ได้เรียนรู้เพิ่มเติม ถ้าหากว่าพระในสมัยเก่า เขาเข้ามาวัดเนี่ย เขาจะต้อง เอ่อต้องมาศึกษา ต้องมาท่อง ท่องมนต์ให้ได้ก่อน บางรูปบางองค์นี่ ท่อง อิติปิโสสวากขาโตสุปฏิโนนี่จบนะครับ เรียกว่า เอ่อ เรียกว่าหุงสุก พอหุงมหากาลนี่สุกหมดเรียบร้อยในสมัยเก่า นะแม้แต่เป็นเณร บางทีบวชมาแล้วก็ต้องหลัก หลักให้หมด นะครับ อันนี้เราสมัยนี้โดยทั่วไป หลายสำนักก็ไม่ได้ถือปฏิบัติแบบโบราณ ก็มาเรียนรู้ตอนหลังจากบวชเสร็จแล้ว ตอนบอกในโบสถ์ก็อาจจะจำไม่ได้ เวลาพระอุปัชฌาย์บอกทั้งภาษาไทยภาษาบาลีก็จำไม่ได้ วันนี้เราจะต้องบวชแล้วก็ต้องรีบเรียนรู้ในเรื่องของหลักนิสัยสี่ อักขระยกิจสี่ ซึ่งเป็นเบื้องต้น นะครับ นิสัยสี่นั้นเป็นปัจจัยเครื่องใส่บรรพชิตมีสี่อย่าง เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องการ เลี้ยงชีพ การเลี้ยงชีพก็คือบิณฑบาต และชาวบ้านก็ต้อง ทำงานหาเงินซื้ออาหาร แต่ว่าพระสงฆ์เรานี่ ให้เที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ในหัวข้อที่สองก็คือนุ่งห่มผ้าบังสุกุล เมื่อ เรามีปัจจัย ในการหาซื้อ อาหารแล้วสำหรับทางโลก สิ่งที่สองเขาก็ต้องมีเสื้อผ้าใส่ มีเสื้อผ้าไปทำงาน ของพระสงฆ์เราก็เรียกว่านุ่งห่มผ้าบังสุกุล ก็คือผ้าที่ไปพิจารณาจากกองหยากเยื่อ คือผ้าที่ทิ้งแล้ว ถ้าหากเราจะคิดว่า พระพุทธเจ้าทำไมบอกว่าให้นุ่งห่มผ้าบังสุกุล ก็คือในครั้งพุทธกาลนั้นนะ ความ เจริญที่จะมีเครื่องมืออันทันสมัย ในการที่จะทำจีวรนั้นยาก เราต้องใช้ ปลูกฝ้าย แล้วก็มาทอฝ้าย หรือผ้าใดๆก็ตาม กว่าจะได้ ม้วนได้ขึ้นมา แล้วก็เอามาร้อยมา ร้อยสะดึง เอามาทำเป็นผ้าจีวร ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะฉะนั้นผ้าเป็นสิ่งที่หายาก พระสงฆ์ เมื่อมีความต้องการ คือบวชมาแล้วมีผ้าสามผืนแล้ว เราก็ต้องการผ้าผืนที่สี่ หรือว่าผืนที่มีอยู่ชำรุด ก็นุ่งห่มผ้าบังสุกุลพิจารณามา มาเสร็จปุ๊บก็ เอามาซักมาเย็บมาย้อมให้เป็นจีวร เป็นรูปขัน นะเป็นขัน ซึ่งได้รับการอนุญาตในภายหลัง ว่ามีขันห้าขัน หรือจีวรเก้าขันอย่างนี้เป็นต้น เป็นมณฑล อัฐมณฑลเป็นกุสิ อัฐกุสิ ก็เหมือนกับคันนา ที่ พระอานนท์ได้เที่ยวไป จะลิกไปแล้วเห็นคันนาท้องทุ่งของชาวนา เอาแบบนั้นมาเป็น ลวดลายของจีวรนะครับ ข้อที่สามอยู่โคนต้นไม้ อยู่โคนต้นไม้ สมัยก่อน ที่เราจะมีปัจจัยในการสร้างกุฏิวิหาร นะอันนี้ก็ถือว่ามี มีการหาแบบนั้นได้ยากนะครับให้อยู่โคนไม้อยู่ถ้ำ อยู่ตามธรรมชาตินะครับถ้าหากว่า โยมที่มีความศรัทธา หรือจะพระจำพรรษา นิมนต์ท่านอยู่จำพรรษา แล้วก็สร้างกุฏิ สร้างกุฏิขึ้นมาเพื่อให้พระสงฆ์จำพรรษาในที่นั้นๆนะครับ ก็นึกถึงในหลัก ในของพระสูตรต่างๆที่เราเรียนรู้ ก็จะสร้างกุฏิให้มาพระอยู่จำพรรษา แต่ความหมายของพระพุทธเจ้านั้นก็คือต้องการให้พระภิกษุสงฆ์เมื่อบวชแล้ว หาที่อันสงัดวิเวกหาที่สงบ ในการเจริญ สมาธิภาวนา หรือว่าเจริญสิกขาสามศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ให้อยู่โคนไม้ เป็นเบื้องต้นเลยหาที่สงบสงัดบวชมาแล้วไม่คลุกคลีด้วยหมู่ หัวข้อสุดท้ายคือการฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่า หัวข้อที่สี่นี้ก็คือ เมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเราก็มีการรักษาแบบ สมุนไพรตามธรรมชาติ กับสิ่งที่ เรียนรู้โดยความตามเป็นธรรมชาติในยุคนั้น ยาดองด้วยน้ำมูดเน่าเนี่ยเมื่อเวลาเป็นไข้ขึ้นมา เราต้องหาสมุนไพรที่สามารถ มาดองกับ น้ำมูดเน่าคือน้ำปัสสาวะที่จะรักษาโรคได้ ให้หายไข้ขึ้นมาได้ หรือว่าพระภิกษุถูกงูกัด ใช้มูดคูดถ่าน อย่างนี้เป็นต้น ในการรักษาถูกงูมีพิษกัด อันนี้ก็ เป็น สิ่งที่รักษา ชีวิต ของพระภิกษุเอาไว้ หมอสมัยโบราณก็ต้องเก่งทางการแพทย์เรียกสมุนไพร ซึ่งไม่มี วิวัฒนาการเหมือนสมัยนี้ มีการค้นคว้า สารที่อยู่ในพืชต่างๆหรือว่าในสัตว์ต่างๆหรือสารเคมีต่างๆเอามารวมกัน เป็นยารักษาโรคเหมือนสมัยนี้ซึ่งเป็นการสกัดมา อันไหนที่มีคุณค่าก็เป็นการค้นคว้าในทางวิทยาศาสตร์ คิดค้นขึ้นมาแล้วก็มาเป็นสมุนไพร มาเป็นยาเม็ดยาผงยาน้ำอย่างนี้เป็นต้น แต่สมัยก่อนก็ต้องต้มยา มีเอามาตากแห้งบ้างสดบ้าง ก็บอกว่า ต้นไม้ทุกชนิดในป่าหรือหญ้าทั่วๆไปล้วนแต่เป็นยาทั้งสิ้น ถ้าหากว่าผู้มีปัญญารู้ก็สามารถจะนำมาใช้รักษาได้หรือเป็นพิษเป็นภัยได้ และไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่เป็นยา อันนี้เป็นคำพูดของ หมอชีวกโกมารภัจจ์ ซึ่งได้ไปเรียนกับอาจารย์ อาจารย์บอกให้ไปหายามา แล้วไปหาจุดไหนมาที่ไม่เป็นยา หมอชีวกบอกไม่มีเลยที่ในป่า หรือว่าที่ไหนๆก็ตาม ที่เป็นหญ้าเป็นสมุนไพรเป็นต้นไม้ที่ไม่เป็นยา อันนี้ก็ถือว่าได้จบหลักสูตร เพียงแต่รู้ไหมว่า ต้นไม้เหล่านั้น หญ้าเหล่านั้นหรือ เป็นยาอะไรเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ มีสว่างก็ต้องมีมืด มีทาง ทุกข์ก็ต้องมีทางแก้ทุกข์ได้ แม้แต่การรักษาโรคเราอาจจะไม่มีความ คิดค้นรักษาโรคในทุกโรค โรคทางกาย แต่จริงๆแล้วมันต้องมีสิ่งที่เป็นของคู่กันที่พระพุทธเจ้า ได้เห็นช่องทางเหล่านี้ที่เห็นมนุษย์ ที่เกิดแก่เจ็บตาย เทวทูตสี่ขึ้นมา จึงได้หาทางตรงกันข้ามโดยออกบวช นะครับ อันนี้เรื่องของสิ่งตรงกันข้าม นิสัยสี่เนี่ยเป็นสี่ประการนะครับที่ พระสงฆ์ต้องเรียนรู้และจำได้ คือบิณฑบาตนุ่งห่มผ้าบังสุกุล อยู่โคนต้นไม้ฉันยาดองด้วยน้ำมูตรเน่า อันนี้เป็นภาษาไทย และยังมีอีกสี่อย่างคือกิจที่ไม่ควรทำเรียกว่าอกรณียกิจมีสี่อย่าง คือหนึ่งเสพเมถุน เสพเมถุนหมายความว่าการ เราบวชมาถือพรหมจรรย์ ห้ามเสพแม้แต่สัตติและฌาน นะครับ ในทวารทั้งสาม ทวารทั้งสาม คือทางปาก ทางทวารหนักทวารเบาสามทางนี้อย่างใดอย่างหนึ่งก็เป็นปาราชิกหมด แม้แต่ผู้หญิงหรือผู้ชายสัตติและฌาน ตรงกันข้ามถ้าหากว่าภิกษุ เสพไปแล้วก็ต้องขาดความจะเป็นพระสงฆ์ ขาดโดยเหตุแห่งการกระทำนั้นๆไม่ได้ขาดเหตุเพราะการจับได้ คนนู้นจับได้คนนี้จับได้มีหลักฐานแล้วขาดจากความเป็นพระอันนั้นไม่ใช่ การขาดจากความเป็นพระขาดเพราะเหตุแห่งการกระทำ นะครับ แม้แต่ซากศพ นะซากศพที่ยังสมบูรณ์อยู่ ที่เป็นมนุษย์ไปเสพเข้าก็ขาด แต่ว่าถ้าหากว่าเสพมนุษย์มนุษย์ที่ตายไปแล้ว แล้วก็มีความไม่สมบูรณ์ มีความกำหนัด ไปเสพเป็นทุนรัใจ ก็ยังมีนะครับถ้าหากว่าใครเรียนพระสูตรหรือวินัย พระสงฆ์ ที่มีความกำหนัด ในสัตว์ที่ตายไปแล้วมนุษย์ที่ตายไปแล้ว เหลือไม่มีความสมบูรณ์แล้ว มีความกำหนัดไปเสพเป็นทุรใจ นะครับเพราะฉะนั้นเสพเมถุนเนี่ย เป็นสิ่งที่ เป็นไปโดยตามธรรมชาติของโดยทั่วไป เพราะฉะนั้น พุทธเจ้า จึงสอนกรรมฐานที่เป็นตรงกันข้าม นั่นก็คืออสุภะ การถือ อสุภะหรือการเห็นอสุภะบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นซากศพมนุษย์ตายขึ้นอืดแล้วกี่วันกี่วันจนกระทั่งเป็นเศษเป็นกระดูกอะไรขึ้นมา ซึ่งพระในครั้งพุทธกาลพิจารณาแยกเป็นส่วนส่วนเป็นส่วน บรรลุพระอรหันต์ก็มีมากในการพิจารณาอสุภกรรมฐาน เป็นหนึ่งในหัวข้อกรรมฐานที่เราพิจารณากัน อันนี้เรียกว่าหัวข้อ ที่เราจะต้องพึงศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจให้แจ่มชัด หัวข้อที่สองคือการลักของเขาหรือลักทรัพย์ เจตนาในการลักตั้งแต่ห้ามาศก คำว่าห้ามาศกซึ่งเป็นมูลค่าที่ตีความหมายกันไว้ในครั้งพุทธกาล จนมาสมัยปัจจุบัน ในสำนักพระวินัยอรรถกถาฎีกายังมีตีความเป็นเมล็ดทองข้าวเปลือก ถึงจำนวนยี่สิบเม็ดด้วยกันสิบ ยี่สิบเม็ดเมล็ดข้าวเปลือกถ้าจำไม่ผิดนะครับข้อมูลตัวนี้ ซึ่งทองปัจจุบันนี้ก็มีค่าบาทหนึ่งก็ ห้าหมื่นกว่าบาท หนึ่งเมล็ดข้าวเปลือกหนึ่งก็น่าจะหลายกรัมอยู่ นะครับเมล็ดข้าวเปลือก เพราะนั้นเจตนาลักทรัพย์ ไม่ว่าจะลักด้วยตัวเองใช้ให้คนอื่นลัก อันนี้ก็ อาบัติอย่างเดียวกัน อย่างเช่นให้ไปขโมย เงินบ้านนั้นมา ขโมยทรัพย์บ้านนั้นมา ขโมยทองเพชร หรืออะไรก็ตามแต่ที่มีมูลค่า นะครับไปขโมยมาเนี่ย ถ้าหากว่าสำเร็จประโยชน์ ก็ขาดจากความเป็นพระสงฆ์ ด้วยวาจา เป็นการสั่งด้วยวาจาแต่ถ้าทำเองอันนี้เป็นการกระทำด้วยกาย อาบัตินี้ไม่ปรับอาบัติทางใจนะครับปรับทางกายกับทางวาจา ใจยังไม่ปรับแต่ว่ามันเป็นต้นเหตุใหญ่ แต่ตอนนั้น การที่จะ ให้ทันต้นเหตุก็ต้องเรียนกรรมฐานอย่างที่ว่ากล่าวไป ข้อต่อมาลักทรัพย์นะครับลักทรัพย์แล้วข้อต่อมาคือการฆ่าสัตว์ ข้อที่สามฆ่าสัตว์ ให้ตาย ในที่นี้หมายถึงมนุษย์เท่านั้นนะครับฆ่ามนุษย์ให้ตาย แม้แต่ว่ายังไม่ทันเกิดมาสั่ง หรือบอก ให้เขาไปทำแท้งอย่างเงี้ยรู้ว่ามนุษย์ตั้งเป็น ครรภ์โดยสมบูรณ์แล้ว มีอาการสามสิบสองครบถ้วนบริบูรณ์ ไว้เด็กคนนี้เป็นลูกที่ไม่มีพ่อหรือพ่อไม่ดี อย่าไว้เลยไปทำแท้งเสีย ไปแนะนำญาติพี่น้องอย่างนี้ไม่ได้ หรือว่าทุกวันนี้ ญาติพี่น้อง หมอใช้ทำการรักษา โดยการให้ออกซิเจนอยู่บอกว่าไม่รู้ตัวแล้วไม่สามารถจะฟื้นมาได้ โยมไม่ต้องเอาไว้ไปเอาเครื่องมือออกเลยอย่างนี้ไม่ได้ มันเปรียบประหนึ่งว่าสั่งให้ฆ่าเหมือนกัน นะครับฆ่าสัตว์ฆ่ามนุษย์ แต่สัตว์ในที่นี้มนุษย์เท่านั้นนะไม่ใช่ว่าไปตีหมาตายแล้วนี่ขาดจากความเป็นพระ อันนี้ถือว่าเป็นปาจิตตี เป็นทุลใจ การ ตีหมาตายตีแมวตายนี่ไม่ถือว่าขาดจากความเป็นพระแต่เป็นโลกวัชชะ พระสึกไปเยอะเหมือนกัน ไม่ถึงจะต้องสึกแต่ว่า ขาดจากความเป็นพระนี่ถ้าตีหมาตายตีแมวตายออกข่าว อันนี้โดนสังคมประณามโลกวัชชะโดนให้สึกเหมือนกันนะครับ แต่ในวินัยเราถ้าสึกไปในหัวข้อนี้สามารถที่จะกลับมาบวชใหม่ได้ เรียกว่า สามารถบวชเป็นพระสงฆ์ได้อีกครั้งหนึ่ง ข้อสุดท้าย พูดอวด คุณพิเศษที่ไม่มีในตน ในที่นี้การพูดอวดนี่ที่คำว่าพูดอวดอุตริเนี่ยบางทีไปพูดเรื่องทั่วๆไปแล้วบอกว่าอุตริ เป็นพระภิกษุสงฆ์เรานี่ถ้าหากว่าพูดอย่างนั้นน่ะไม่เกี่ยวข้องในเรื่องที่พระเจ้าบอกว่า ผมได้สำเร็จฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ หรือว่าได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคานาคาหรือพระอรหันต์ คุณวิเศษเหล่านี้มาอวดกันเนี่ย นะครับพูดอวดที่ไม่มีในตนเลยนะครับ ไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้คนก็หลงศรัทธาเชื่อถือ สมัยก่อนเป็นต้นเหตุในการเลี้ยงชีพของพระภิกษุ นะครับไปปฏิบัติแล้วบ้านเมืองนั้นเกิดความแล้งแค้น ก็เลยหาวิธีการเลี้ยงชีพ ในการพูดอวดยกย่องต่างคนกล่าวยกย่องกันทั้งกันและกัน ชาวบ้านผู้ได้ฟังแล้วก็เกิดความศรัทธาเลื่อมใส เป็นต้นเหตุในการพูดอวดอุตริพระพุทธเจ้าได้ทราบข่าว ว่าหลังจากจำพรรษาสามเดือนที่เกิดบ้านเมือง แล้งแค้นด้วยทุพพิกภัย ข้าวยากหมากแพงอันนั้นแล้วแต่ร่างกายพระภิกษุกลุ่มนี้มีความสมบูรณ์ ถามเธอเธออยู่อย่างไร ได้ตอบวิธีดังกล่าวมางั้นเธอขาดจากความเป็นพระภิกษุแล้ว นี่อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นการพูดอุตริอย่างนี้ขาดจากความเป็นพระ ซึ่งมีข้อ มีหัวข้อที่พูดถึงในของอนุศาสตร์ที่เป็นภาษาบาลีนะครับ ชานังวาวิโมกขังวา นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในในในเรื่องของการสอน สอน อนุศาสตร์ภาษาบาลีของพระอุปัชฌาย์บทใหม่จะมีคำเกี่ยวข้องของชานัง นะครับแล้วก็ พระอริยบุคคลนอกนั้นนี่ อวดอุตริบอกว่า ข้าพเจ้ามีวิชาคมแก่กล้า สามารถเสก เอ่อเป็นหุ่นพยนต์ให้เดินได้ ไอ้อย่างนี้มันไม่ถึงพูดว่าอวดอุตรินะ โม้เกินในอย่างนี้ที่เรียกโม้หรือทำได้ก็ ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าหากว่าคน วิกลจริตพูดไปนะครับ บางทีหลงสำคัญตนผิดก็ไม่ถือว่าเป็นอาบัติปาราชิก นะครับเพราะเจตนานะครับเจตนาเราดูว่าเจตนาการบัญญัติของพระพุทธเจ้า ในหัวข้อทั้งสี่ที่เรียกว่าปาราชิกสี่นี้นะครับ อันนี้ไม่สามารถกลับมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้อีก บวชไม่ขึ้นนะครับแล้วก็บวชได้แต่เพียงสามเณร เป็นสามเณรบวชได้ครับ แล้วก็เป็น ถือศีล เป็นอุบาสก อันนี้ได้อยู่นุ่งขาวห่มขาว อันนี้เรียกว่าหัวข้อของอนุศาสตร์แปด ก็ถวายเป็นความรู้พึงจำนะครับว่ามีอยู่ นิสัยสี่กรณีกิจสี่ จะพูดถึงอีกข้อหนึ่งก็คือสิกขาสามของภิกษุมีสามอย่าง พระสงฆ์ที่จะต้องเรียนรู้มีอยู่สามประการนะ แต่คำว่าสิกขาสามของภิกษุเนี่ยควบคุมหมดนะครับ เป็นหัวข้อใหญ่เช่นศีล ศีลเราเนี่ย มีถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ดภิกษุณีสามร้อย สามร้อยสิบเอ็ด นะสามร้อยสิบเอ็ด อันนี้ศีลเนี่ยที่มีมาในพระปาติโมกข์นะครับ แต่ปาติโมกข์จริงๆศีลพระเราเนี่ยไปถึงสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เขา เอาเสขียวัตรมารวมอีกเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับ
ที่วัดเจ็ดสิบห้า
เออเอามารวมดั้งเดิมนะพระสงฆ์ฟังในครั้งพุทธกาลไม่ได้ฟังสองร้อยยี่สิบเจ็ดนะ
ร้อยห้าสิบครับ
เออแค่ร้อยห้าสิบข้อเท่านั้นเอง แต่เราเอาเสขียวัตรมาพระสุ พระภิกษุสงฆ์เรานี่เก่งกว่าครั้งพุทธกาลและลงปฏิโมกข์ นะความจำก็ท่องมากกว่านะ แต่ครั้งพุทธกาลนี่เวลาลงอุโบสถท่องเสียเพียงร้อยห้าสิบข้อเองแต่ ในปัจจุบันเราสองร้อยยี่สิบเจ็ดแสดงว่าเวลาลงปฏิโมกข์นี่พระสงฆ์เรานี่สามารถท่องจำ เก่งกว่าพระสงฆ์ในครั้งพุทธกาล ก็คือท่องมากกว่าแต่ว่าความจำในครั้งพุทธกาลเขาสูงกว่าเรานะครับ เรียกว่าสมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยเรียนเรื่องมุขปาฐะ เรียนถ่ายทอดธรรมะวินัยกันนี่พูดกันครั้งเดียว จำกันได้หมดนะครับ เป็นภาษาบาลีสามารถจำกันได้แล้วมาใช้ได้เลย นะครับ มีเหตุเมื่อไหร่ใช้ได้เมื่อนั้น ไม่มีตำรามากลางเดี๋ยวเดี๋ยวกลางตำราก่อน แล้วเปิดตำรา มา วินิจฉัยก่อนไม่ได้นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพุทธกาลนี่ สามารถที่เรียนรู้ฟังจำกันได้เลย แล้วเวลาฟังปฏิโมกข์ทบทวนทุกหนึ่งเดือนเนี่ย พระจันทร์พระจันทร์เต็มกับพระจันทร์ดับทุกสิบห้าค่ำเนี่ย พระสงฆ์เราฟังไปก็ทบทวนไปสามารถจำได้ทุกหัวข้อ เวลาจำและรู้ภาษาแล้วก็ระลึกได้ก็ แสดงเทศนาบัตรทำคืนอาบัติเลย นะครับ หรือถ้าร่วม สิกขาบทสังฆาทิเสสก็ไปกระทำคืนด้วยการเข้าประพฤติวุฒานวิธี เนี่ยนะครับพุทธการจำได้ สิกขาสามเนี่ย สมาธิก็มีหลายระดับ ศีลก็มีหลายระดับ ปัญญาก็มีหลายระดับ ซึ่งสิกขาสามนี้พระเจ้าบอกว่าเป็นการความสำรวมกายวาจาใจให้เรียบร้อยนั่นชื่อว่าศีล เนี่ยคำว่าศีลเนี่ยควบคุม ความรักษาใจให้มั่นชื่อว่าสมาธิ ความรอบรู้ในกองสังขารชื่อว่าปัญญา นะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักสิกขาสามสามารถ จะพิจารณาแตกแขนงไปได้มากมาย แต่ว่าพระเจ้าให้หลักศึกษาใหญ่ๆหัวข้อสามประการนี้เท่านั้น นะครับ แค่สิกขาสาม เราก็ เรียนกันไม่หมดแล้วครับ สิกขาสามประการนี้ แล้วก็ การเรียนสิกขาสาม เช่นการทำสมาธิให้มั่น ทำใจให้มั่นสมาธิ สมาธินี่มีหลายระดับชั้น ความรอบรู้ในกองสังขาร พระสงฆ์เมื่อเรียนไปแล้วเนี่ย ในครั้งพุทธกาล ย้อนกลับเข้ามาพิจารณาในกองสังขารเนี่ยเป็นกรรมฐาน ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ก็เยอะแยะมากมาย ไม่ได้มองไปนอกกาย หรือนอกตัวเราเอง ให้ดูสำรวมแค่กายวาจาใจเท่านั้นเอง สามประการเท่านั้นเอง มองอยู่ที่ตัวเราเองสำรวจดูมีกาย วาจาใจ สำรวจตัวเอง แล้วก็รักษาศีล พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ต้องรักษาศีล มากมายที่ว่าเป็นร้อยห้าสิบข้อ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ รักษาแค่สามข้อเท่านั้นเองนะครับ บางทีพระภิกษุในครั้งพุทธกาลนั้นมีอยู่นะ โอ้บวชมาแล้วศีลตรงนู้นก็มี อันนี้ก็อาบัติ อันนี้ก็อาบัติ อันนู้นก็ผิด อันนี้ก็ผิด งั้นเธอพึงรักษาสามข้อพอ รักษากายวาจาใจ พระภิกษุรูปนั้นมาเรียนและศึกษาปฏิบัติ ดูใจตัวเอง ดูกาย ดูวาจา สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ มีภิกษุอยู่รูปหนึ่ง เนี่ยจะลาสิกขา นะครับเนี่ยสามข้อเท่านั้นสามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องรักษาศีลมากมายไม่ต้องไปจำเยอะแยะ ไม่ต้องไปจำได้เพราะบางคนความจำของคนไม่เท่ากัน บางครั้งบางรูปก็จำได้มากบางรูปก็จำได้น้อยแต่ว่าการปฏิบัติธรรมจำสามข้อ ดูที่กายวาจาใจสามประการจบ ถ้าใครทำได้ ก็สามารถที่จะข้ามพ้นโอฆะสงสารได้ ตอนนี้เข้ามาพูดถึงโทษ ที่เกิดจากความละเมิดในข้อที่พระเจ้าห้ามเรียกว่าอาบัติ นะครับเรียกว่าอาบัติที่เราละเมิดทางกายทางวาจาเนี่ยครับพูดผิดไป ก็เป็นทุกกฎเบื้องต้นเป็นพื้นฐานนะครับ เนี่ยอาบัติเนี่ยมีอยู่เจ็ดประการในชื่ออาบัติคือปาราชิกหนึ่ง สังฆาทิเศษหนึ่ง ทุลใจหนึ่งปาจิตตีหนึ่ง ปาติเทสนียหนึ่งทุกกฎหนึ่งและทุกภาสิทธิ์หนึ่ง อาบัติมีเจ็ดอย่าง เราทำความเข้าใจว่าอาบัติ เป็นโทษที่เกิดจากความละเมิดในข้อที่พระเจ้าทรงห้าม นี่เรียกว่าอาบัติหรือเรียกว่าวินัย หรือว่ากฎหมายก็ได้ของพระภิกษุสงฆ์นะครับ โดยชื่อมีเจ็ดอย่าง โทษที่เกิดจากการละเมิดนะครับ เกิดจากการละเมิดเพราะโทษความละเมิดเจ็ดอย่างปาราชิกสังฆาทิเศษทุลใจปจิตตีปฏิเทสนิยะทุกกฎทุกภาสิทธิ์ หัวข้อพวกนี้นะครับบางทีก็ออกข้อสอบที่เราจะเรียนรู้ในเรื่องของ การสอบชั้นนักธรรมตรี มีชื่อในเจ็ดประการนะครับวันนี้เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปพูดในวันต่อๆไป เพื่อให้ความจำได้ บางทีเราพูดไปแล้วก็ถวายความรู้ พูดมากๆอาจจะจำหัวข้อนั้นไม่ได้เราก็พูดก็พอประมาณทำความเข้าใจเป็นการถวายความรู้หรือว่าเป็นการเรียนรู้หลักแห่งปริยัติธรรมโดยไม่ได้เป็นห้องเรียนแบบพระทุกวัดที่กำลังเรียนรู้กันอยู่นะครับวันนี้ก็ขอจบ ไว้วันนี้เรื่องของวนุศาสตร์แปด สิกขาสาม แล้วก็อาบัติโดยชื่อนั้นมีอยู่เจ็ดอย่าง หลักๆทั้งสามอาการนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอขอ จบการบรรยายหลักธรรมะได้เพียงเท่านี้ขอมีความเจริญทุกรูปทุกนาม สาธุ ครับกราบพระด้วยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสส สามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ